สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับมาอีกแล้วครับพี่นะครับมากันทั้งวันจริงๆนะครับสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่นะอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับสโลแกนใหม่มาอีกแล้วนะครับมากันทั้งวี่ทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับในชุดนี้นะครับก็ได้มาอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวเรามาลองดูที่พี่นะครับว่าในช่วงรอบเย็นเราได้อะไรบ้างนะครับในช่วงแอบมานะครับนะถ้าใครยังหาไม่เจอแสดงว่าแอบอยู่นะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่พี่นะนะครับทั้งวันนี้พี่นะอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับโอ้โหพี่นะครับไม่ใช่พระธรรมดาทั่วๆไปนะนี่ลองดูหน้าพระได้เลยนะครับพระชุดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับรายการแรก รายการแรกนะพี่นะนะครับเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเขาเรียกว่าอ่าเป็นพิมพ์ขี่เสือนะครับหลวงพ่อแฉ่ง นะพ่อแฉ่งบางพังครับพี่ นะครับขี่เสือหลวงพ่อแฉ่งบางพังสมเด็จขี่เสือนะครับนี่ดูพี่นะครับนะตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันขี่เสือหรือขี่อะไรเนาะนะครับแต่พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์ขี่เสือนะครับลองพิมพ์ก็ไปดูได้เลยพี่นะครับโซนเนื้อนี้เลยนะ หลวงพ่อแฉ่งครับพี่นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะ เอาไปสามร้อยนะครับมานะครับรายการแรกก็เขย่าแล้วนะครับรายการแรกก็เขย่าแล้วนะครับ แหมวันนี้พระสวยด้วยพี่โอ้ผมชื่นชอบนะเนี่ยยังไม่เห็นสวนนะพี่โอ้โหนี่เก่าแบบเขาเรียกเก่าขึ้นแดงเลยนะนะครับผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนื้อหิ้งหิ้งแห้งๆเลยนะพี่ดูเด็ อ่ะพี่ดูคราบเนี่ยค่อยๆไล่ดูได้เลยเนี่ยนี่คือมเหสวนนะครับเนื้อออกแบบ เอ้ยจะตะกั่วสนิมแดงหรือเปล่าแต่หน้าตาคมนะพี่ดูก่อนนี่นี่ดูความเก่านะครับคือเขาไม่ได้สวยเหมือนพระแบบพระหล่อโบราณแบบเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อทองเหลืองเราพี่คือเขาจะหล่อแบบ สไตล์เนื้อชินอะนะครับอ่าพระเขาจะสวยแบบออกในสไตล์เนื้อชินนะพี่ เขามีไขธรรมชาติมีคราบความเก่า นะครับเนี่ยเขาเรียกเก่าเก็บนะครับเขาเรียกว่าเก่าเก็บพี่มเหสวน เอาไปสามร้อยเดี๋ยวผมใส่ซองไว้เหมือนเดิมเลยเอาไปสามร้อยบาทนะครับมเหสวนนะพี่นะอันนี้เก่าคราบแบบไขเดิมๆเลยอันนี้น่าศึกษานะครับน่าศึกษาครับพี่แล้วก็ได้ปู่ฤาษี อันนี้จริงๆเป็นฤาษีหล่อโบราณนะครับคราบหิ่งๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูเนี่ยว่าพระมันคราบเขาหิ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่ดูคราบฝุ่นเนี่ยดูเขาตั้งบูชาเนี่ยผมเอามาแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ต้องไปปัดไม่ต้องไปใดๆทั้งสิ้นมาแบบไหนผมจัดให้แบบนั้นพี่องค์นี้เป็นปู่ฤาษี อ่าพี่ดูแล้วกันเนี่ยฝุ่นนี่เขาตั้งบูชาเนี่ยพี่ยังเกาะติดอยู่เลย เอาแบบว่าเดิมๆอ่ะนะครับจะได้รู้ว่าหิ่งๆเป็นแบบไหนนี่เลยพี่นี่คราบฝุ่นเนี่ยนะครับพี่ต้องใช้อ่าอะไรเช็ดๆหน่อยนะปัดๆเอาหน่อยนะนะครับเพราะผมได้เดิมให้เดิมเลย นะครับพี่พี่จ๋าเดิมให้เดิมนี่ครับพี่ปู่ฤาษีนะครับจะเป็นปู่อิ่ม หรือจะไปในทางสายใต้ นะครับพี่พี่อ่าจะเป็นปู่อิ่มหรือสายใต้อันนี้พี่วิเคราะห์ได้เลยแต่เป็นหล่อโบราณแน่นอนพี่เก่าถึงยุค สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้นะไม่ได้อยากไปจับไม่ได้อยากไปสัมผัสหรอกพี่นะครับอ่าอยากให้พี่ได้แบบเดิมๆเนี่ยเดิมๆหิ่งๆเลยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้ต้องใช้ว่าสุดเลยนะวัดระฆังฐานแซม นะครับพี่พี่จ๋าวัดระฆังฐานแซมครับพี่นะอ่ะมาดูเนื้อก่อนดูก้อนมวลสารได้นะครับพี่พี่ดูเนื้อก่อนและดูก้อนมวลสารได้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นฐานแซมวัดระฆังครับพี่คราบแป้งแน่นมากนะครับแน่นแน่นจริงๆครับพี่นะดูโซนเนื้อคราบแป้งเขาเด้นะครับเขาเรียกว่าแน่นเกาะลึกนะครับไม่ใช่แน่นธรรมดาไม่นะแน่นเกาะลึกนะครับด้านข้างครับพี่นะรอยตัด ธรรมชาติ นะครับพี่พี่จ๋าด้านข้างพี่นะรอยตัดธรรมชาติ นี่ที่เขาเรียกว่าแน่นเกาะลึกนะครับด้านหลังเป็นมวลสารครับพี่นะปูไต่หนอนด้นนะครับพี่พี่จ๋าปูไต่หนอนด้นชัดเจนนะ สามร้อยสิบบาท สามหนึ่งศูนย์นะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่นะเพิ่งได้มานะนะครับฐานแซมวัดระฆังผมก็จัดให้นะครับเอาไปสามร้อยสิบบาท นะครับพี่พี่จ๋าสามหนึ่งศูนย์นะครับสามหนึ่งศูนย์แล้วก็องค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นลูกอมอ่ะพี่ นะครับพี่พี่จ๋าอันนี้เป็นลูกอมไม่มั่นใจว่าเป็นวัดอรุณหรือเปล่า นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยพี่นะครับวัดอรุณหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มีห่วงห่วงดูดิโคตรเก่าเลยพี่ <laughs> เก่าจริง อันนี้มาพร้อมกับห่วงนะมันเขาจะมีห่วงน้อยๆโผล่ออกมาเนี่ย นะครับเป็นลูกอมนะครับวัดอรุณไหม นะครับพี่พี่จ๋าลองลองพิมพ์เข้าไปดูนะนะครับพี่พี่จ๋าพระครูลืมวัดอรุณนะครับจะรูปทรงประมาณเนี้ยนะ อ่านะครับในรูปองค์เขาจะรูปทรงประมาณเนี้ยพี่เพิ่งได้มาเหมือนกันยังไม่ได้ดูเลยพี่นะต่อหน้าหลวงพ่อเลยยังไม่ได้เปิดดูใดๆทั้งสิ้นเลยนะเอาไปสามร้อย เป็นลูกอมนะครับน่าจะเป็นของพระครูลืมวัดอรุณนะนะครับทรงคล้ายมาก นะครับทรงคล้ายมาเอาสามร้อยเอานะครับไปยาวๆดีกว่าพี่นะครับพี่จ๋าไปยาวๆดีกว่าพี่นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางแกร่งเลยพี่เนื้อด้านในจะเป็นหินอยู่แล้วพี่ดูดิ นี่พายคู่หักเดียวนะครับเนื้อด้านในจะเป็นหินอยู่แล้วพี่ นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนี่ดูข้างโอ้โหเป็นไงนี่เนื้อดินนี่เขาเรียกว่าโซนเป็นชั้นนะครับพี่จ๋าเขาเรียกว่าโซนเป็นชั้นนะครับบ้านกลางพายคู่หักเดียว แกร่งเก่าเดิมและธรรมชาติสามร้อยบาทนะครับพายคู่หักเดียวเอาไปสามร้อย สามร้อยแล้วผมมีอะไรมานำเสนอนี่ดูอย่างองค์นี้เนี่ยองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเขาล้างออกมีพี่ดูรอยล้างเนี่ยพระบ้านมันล้างแบบไหนดูเนี่ย คราบทองคราบรักคราบชาติยังอยู่เลย แต่คือไม่ได้เอี่ยมหมดนะเห็นไหมเนี่ยคราบรักคราบทองคราบชาติยังติดอยู่เลยพี่นะครับในส่วนลึกๆที่เขายังล้างไม่หมดอ่ะนะครับแต่มวลสารด้านในพี่ใช้คำเดียวเลยนะเป็นเนื้อมวลสารเลยพี่ เนี่ยดูดิเป็นเนื้อมวลสารเลยนะ โอ้โหสุดจริงๆนะพี่ดูหลังเนี่ย เนี่ยพี่ดูหลังเนี่ยนะครับเป็นไงกระเทาะเป็นก่อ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 นเลยไหมไหมนะฮะอ่ะกระเทาะก่อนหลุดล่อนเลยพี่เห็นไหม เอาไปสามร้อยยี่สิบนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พี่ สามสองศูนย์นะครับเป็นพระที่แบบบ้านๆเดิมๆเลยนะพี่นะนะครับพี่จ๋าบ้านๆเดิมๆพี่นะเอาไปสามสองศูนย์นะครับมาเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้นะครับ เชื่อมไม่มีอีกแล้วนะครับแบบนี้นะพี่นะนะครับ เดิมๆให้เดิมๆเลยมาแบบไหนให้แบบนั้นนะครับแล้วก็อันนี้พี่เคยเจอไหมนะครับอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรหนุมานของหลวงพ่อกวยพี่ส่วนมากจะเจอเนื้อทองเหลืองพิมพ์นี้จะเจอเนื้อทองเหลืองเลยนะครับทองเหลืองเก่าๆองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่ว นะครับไม่ใช่ตัวตะกั่วตัวถอดนะนี่อันนี้เก่าถึงยุคเลยพี่ตะกั่วแห้งแก๊กเลยนะ นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเนียมนี่บอกคำเดียวเลยพี่ถึงยุคนะครับเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมตะกั่วเก่าตะกั่วใหม่บางท่านแยกแยะได้นะครับผมเชื่อสายตาเลยล่ะบางท่านพอน่าจะพอมองออกเลยผมส่องให้ดูชัดๆแบบเนี้ย ว่าเก่าจริงนะครับประมาณปีหนึ่งห้าไหมนะครับตะกั่วจะอยู่ประมาณนี้นะนะครับพี่ลองดูได้เลย อันนี้ถึงถึงแบบเก่าๆเลยอะ เอาสามร้อยนะครับอันนี้จะเป็นหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่สามร้อยบาท นะครับหนุมานหลวงพ่อกวยนะพี่นะไปสามร้อย หนุมานแล้วก็เอ่อองค์นี้พี่นับนางพญานะครับพี่จ๋านางพญาอกนูนนะนี่ดูเนี่ยเออพิมพ์อกนูนครับพี่ เอาจริงนะเนี่ยนูนจริงนะเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวจะหาว่านี่ไม่มีดึงออกได้มาให้เลยนะครับไม่เป็นไรพี่ถือว่าโปรโมชั่น นะครับร่วมสนุกรับชมนะครับความมันไปพร้อมๆกันเนี่ยพี่ นะครับได้มานี่มันต้องแบบนี้พี่มันต้องแบ่งให้เลยเอาไปสามร้อยอกนูนเนี่ย ไม่มีดึงออกนะครับราคาไหนราคานั้นนะครับบอกแล้วจัดโปรคือโปรสามร้อยบาทนะครับดูหน้าพระเอาแล้วกันพี่มันน่าจะเกินกว่านี้เยอะนะครับบางองค์นี่ผมขายได้สบายเลยนะนะครับไม่เป็นไรพี่นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับไม่เป็นไรแบ่งกันเลยแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้เป็นเจ้าสัวหล่อโบราณนะ พี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูคราบเบ้าดูรอยหล่อคือพระได้เพิ่งได้มาพี่ดูเนี่ยเนื้อคราบเบ้ารอยหล่อนะครับอันนี้กระแสโลหะเขาจะแบบเหลืองออกแห้งๆเหลืองออกจ้ำแดงเหลืองออกสาแดงนะครับและด้านหลังครับพี่เห็นไหมรอยหล่อ นี่คือเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ นะครับพี่พี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สามร้อยบาทเช่นเคยนะครับอืมมันจริง <laughs> มันจริงพี่นะครับแม่ นะครับอร่อยจังเอออร่อยจังเลยพี่นะครับไปกันต่อสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ไหมนี่เห็นด้านล่างแล้วแบบมันดูดิ คราบแป้งเดิมมากนะครับแห้งๆหิ่งๆเลยนะดูเนี่ยคราบแป้งแบบแห้งๆเลยดูเนี่ย นะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะพี่ดูคราบแป้งโรยพิมพ์เดแน่นจริงนะครับไม่ใช่แป้งเอาไปโรยไปนะนะครับพี่พี่จ๋าไม่ใช่แป้งเอาไปโรยไปนะนะครับเนี่ยแห้งจริงนะครับแล้วมวลสารดูเนี่ยเป็นโพรงมวลสารเนี่ยเห็นไหมนะครับรอยยุบรอยยับรอยย่นนะครับอันนี้คือแบบว่าเขาอาจจะมาแบบว่าเขาได้ผ่านการแขวนมาบ้างนะครับนะเป็นบางเขาเรียกโดนเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ด้านหลังครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับปูไต่หนอนด้นรอยย่นของเนื้อหามวลสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อรอยเขาเรียกอะไรเนี่ยร่องรอยเหมือนเกสรดอกไม้ที่ยุบที่ย่นที่ย่อยออกไปนะครับนะคราบแป้งแน่นๆนะครับพี่พี่จ๋าคราบแป้งแน่นๆนะครับเอา วัดระฆังนะ สามร้อยสามสิบบาทนะครับพี่พี่จ๋าสามสามศูนย์นะครับ มาแล้วต้องให้นะครับราคานี้นะมาแล้วต้องให้ครับพี่นะครับสามสามศูนย์นะครับ ไปกันต่อนะครับองค์ต่อไปนะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่ โอ้โหดูความเก่าแล้วกันนะครับให้ความเก่าเขาอธิบายนะครับให้ความเก่าเขาอธิบายครับพี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับกระเบื้องแบบเคลือบแบบ สวยมากครับพี่นะครับนั้นด้วยความแห้งเนาะด้วยความแห้งและด้วยธรรมชาติโดยรวมนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับพระไม่หักไม่บิ่นไม่แหว่งไม่ใดๆทั้งสิ้น พระอยู่ในฟอร์มสมบูรณ์นะครับหลังนี่กินขาดอ่าหลังนี่กินขาดเลยพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะขุนแผนเคลือบกู่วัดใหญ่ชัยมงคล สามร้อยบาทนะครับพี่พี่วัดใหญ่ชัยมงคลนะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระเชียงแสนนะครับอันนี้เป็นเทวรูปนะนะครับเป็นพระพุทธครับพี่ปางมารวิชัยนะครับเป็น ศิลปะแบบเชียงแสนนะครับพี่ดูแล้วกันเนี่ย ความเก่าดูเนื้อโลหะนี่จมูกยังโด่งอยู่เลยนะเห็นไหมดูกระแสเนื้อด้านในเดนะครับมันไม่สามารถจะมาปกปิดหรืออ่าเขาเรียกอะไร นะครับนะปกปิดความสวยของของเขาได้เนาะโอ้โหสวยจริงพี่นะทั้งพุทธศิลป์ทั้งได้พุทธคุณเลยล่ะ นะครับในราคาแบบย่อมเยาพี่ โลหะเก่าๆแบบนี้ราคาสามร้อยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่พี่จ๋าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสามร้อยบาทนะครับมารวิชัยด้วยนะนะครับเป็นศิลปะเชียงแสน แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้พี่พี่ดูนะนี่เป็นพระลงกูแบบแบบชัดเจนเลยนะดูพิมพ์เนี่ย นะเดี๋ยวดูพิมพ์นะครับแต่ส่วนตัวผมก็มองเป็นเจดีนะนะครับเป็นเจดีบางขุนพรหมเอาดูคาบกูเนี่ย แน่นแบบแน่นจริงๆเลยอ่ะไม่ใช่แน่นธรรมดาพี่แน่นแบบแน่นจริงๆเลยพี่ดูคาบเลยคาบมันไม่ทำเทียมไม่ได้อะพี่นะครับคาบเขาแน่นอ่ะ อ่าใช่ไหมคาบเขาแน่นแบบทำเทียมไม่ได้พี่ แล้วพระได้ฟอร์มสวย อันนี้ผมต้องขอยอมรับเลยพระเขาฟอร์มสวยมากนะครับฟอร์มสวยแล้วดูด้านเนี่ยดูด้านหลังเนี่ยเป็นไงนะครับคาบกูแบบจับติดอย่างหนาแน่นอ่ะเอาตรงๆเลยคือแบบคาบกูนะจับติดอย่างหนาแน่น นะครับคือการแบบที่คาบกูจะแน่นทั้งขนาดนี้พี่ต้องเป็นพระลงกูแน่นอนนะครับพี่จ๋าต้องเป็นพระลงกูแน่นอน สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่จ๋าสามห้าศูนย์นะครับ มันแน่นะครับมันแน่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเขาเรียกอะไรนะวัดเหนือไหม เอาดูได้เลยเนี่ยนี่ดูเนี่ยดูพระกุเนี่ย ดูที่ผมได้มาหลังลายผ้าด้วยอันนี้ไม่ได้ซ่อมนะมันเป็นแค่รอยลั่นพี่คอเขาบางไงผ้าดูโคตรง่ายเลยเห็นไหม เนี่ยได้มาเดิมๆเลยพี่ เขาเรียกอะไรกูวัดเหนือไหม อะไรนะอะไรนะท่ากระดานหูช้างอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นพวกเชียอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กาญจนบุรีพี่ผมเรียกเขาไม่ค่อยถูกกับพิมพ์แบบเนี้ย พระอู่ทองไหมเออใช่ไหมใช่พระอู่ทองไหมเนี่ยแบบเนี้ย โอ้เนื้อแบบเอางี้ว่าพี่เนื้อแบบปฏิเสธไม่ออกอะนะครับอ่าแล้วน่าจะราคาเกินสามร้อยด้วยนะครับซื้อมายังเกินเลยพี่นะพี่จ๋าแค่ราคาที่ผมซื้อเข้ายังเกินเลยพี่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าแบ่งๆกันไปนะในที่แบ่งได้ผมแบ่งเลยพี่นะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับอ่าเป็นพิมพ์พระอู่ทองอ่ะนะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์พระอู่ทองบอกผมแบบนี้นะเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้พี่ เอา เอาสามร้อยบาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่นะซึ่งอยู่ในกรอบนะพี่ดูความเก่าดิอันนี้คือกรอบน่าจะเขาเรียกอะไรน่าจะสำเร็จโทษไปแล้วนะครับขายนะครับน่าจะขายไปแล้วล่ะนะแต่ทรงพระสวยมากนะครับพี่พี่ดูเป็นที่ไหนจะดูเป็นวัดระฆังหรือเป็นบางขุนพรหมดีอ่ะพี่พี่ลองช่วยดูนะดูโซนเนื้อนะครับดูเม็ดมวลสารดูโซนเนื้อดูความลึกและดูคราบความเก่านะครับที่จับติดองค์พระนะครับในส่วนลึกๆอยู่อ่าพี่พี่ดูเป็นที่ไหนนะผมดูเป็นเจดีย์อยู่แล้วนะครับผมไม่มั่นใจว่าวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะครับผมไม่มั่นใจแค่นั้นเองพี่นะครับแต่เนื้อหาแบบผมใช้คำว่าเนื้อหาจัดดีกว่านะครับราคาสามร้อยนี่แบบแบบไม่ต้องไปมองหาพี่มันไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีแน่นอนเนื้อหาจัดมากนะครับเอางี้แล้วกันพี่เอาไปสามร้อยหกสิบบาทนะครับถ้าใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับพี่พี่จ๋านะครับถ้าใครแบบว่าอยากเอาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมสามร้อยหกสิบบาทนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับสามหกศูนย์นะครับเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้ นะครับใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้เลยพี่สามหกศูนย์นะครับ เอาละพี่นะรับชมความสนุกและความมันของเรานะครับนี่ครับพี่เต่าพ่อเงินอันนี้ถึงก็กลับน้ำตาลเลยนะเนื้อ นะครับเนื้อออกโทนน้ำตาลเลยพี่นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อแห้งเนื้อหิ้งจริงๆดูดิ เต่าหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับพี่พี่จ๋าเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนี่เนื้อออกออกโทนน้ำตาลเลยพี่น้ำตาลออกแดงเลยนะดูดิ เนี่ยเต่าแห้งดูช่อดิแห้งแห้งเดิมเดิมหิ่งหิ่งเลยพี่นะครับพี่พี่จ๋าแห้งแห้งเดิมเดิมหิ่งหิ่งเลยพี่นะครับสำหรับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอันนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับพี่พี่นะครับเต่านี่ก็เกี่ยวกับเนาะนะครับโชคลาภนะครับอ่าโชคลาภทำมาค้าขายนะครับ สามร้อยบาทนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่ทรงพลใหญ่นะครับพี่ว่าสวยไม่สวยพี่ลองดูหูท่านเนี่ย เป็นแท่งนะครับพี่พี่จ๋าไหมเป็นแท่งนะครับทรงพลใหญ่นะครับองค์นี้บ้านกลางนะ นี่ผมก็จัดให้ นะผมไม่เคยขัดอยู่แล้วผมจัดให้ได้ตลอด นะครับทรงพลใหญ่บ้านกลาง สวยจริง เดิมจริงและธรรมชาติจริง นะครับสำหรับบ้านกลางองค์นี้นะ นะครับขอราคาที่แตกต่างนะครับนะองค์นี้นะพี่นะนะสองรายการท้ายนะครับนะเอาแบบอันนี้ร้อยแกะจากกรอบน่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่ามีความแตกต่างกันสักนิดนึงนะครับในช่วงรายการสุดท้ายของเราแล้วก็พิมพ์อกคุดนะครับเอารายการแตกต่างหน่อยนะครับอ่ามันจะได้มีอะไรโดดๆนะครับนะดูเนี่ย แน่นจริง นี่ครับพี่อกครุฑนะนะครับองค์นี้ผมไม่มั่นใจมีตายางหรือเปล่าแต่ลงกู่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ดูคาบแล้วกันคาบกุคาบฟองเต้าหู้นะครับพี่จ๋าคาบกรุคาบฟองเต้าหู้นะครับชัดเจนมากอกครุฑนะแล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยมีนะตายางอ่ะ นะครับพี่จ๋ามีแม่ตายางเฮ้ยออกติดแบบแหลมๆหน่อยๆนะใช่ไหมเนี่ยแหลมๆเนี่ยฮะแหลมๆเนี่ยหน่อยๆใช่ไหมเนี่ยแหลมๆเนี่ยหน่อยๆพี่นะครับโอ้โหพี่เฮ้ยนะครับ สวยจริงนะคาบกุจริงแน่นจริงเดิมจริงครับพี่นะครับอันนี้คือพระลงกูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ นี่อกคุดนี่เพิ่งได้มาเลยนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่ นะครับองค์นี้ของราคาแตกต่างนะพี่นะนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เย็นนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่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 ที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ